เฮ้ยแป๊บแป๊บเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บอืมฮะ เฮ้ยสวัสดีทุกคน อยู่ส่งเบาเกมมิ่ง แล้วผมจะมาสอนเล่นกับเพื่อนกัน แล้วเล่นกดนั้นเลยนะครับ ครับนั่นน้องผมนะน้องผมอยู่ข้างบน โอเค แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วเลือกกี่คนก็ได้ ผมจะเอาสี่คน โอเค มันจะเข้ามาหน้าตานี่นะครับ เราจะกดรูปธงข้างบนนะครับ นี่ครับ กดอันนี้นะ โอเค เราก็กดได้แล้ว แล้วก็เรารอก่อน ได้ โอเค เราจะมาต่อ ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ เดี๋ยวผมสเก็ตภาพให้ โอเค นี่วิธีของคนเข้ากลุ่มนะครับ เลยกดอันนี้ แล้วก็กดอันข้างล่างด้วยนี่คือที่ใส่รหัสนะ โอเค ผมมาแค่นี้แหละ นี่คือวิธีสอนเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวผมมีน้องแล้ว นี่ ถ้าใครมีเพื่อนเดี๋ยวก็กดอันนี้เลยลูกบัว แล้วรอเพื่อนกด นี่คือน้องผมเอง โอเค เราก็มีแค่นี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ